เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Ringingz นะฮะ แล้วก็อยู่เกม Ultimate Epic Battle Simulator กันนะครับผม โอเค ตอนนี้นะ <laughs> ทำอะไรเนี่ยตอนนี้เราอยู่เกม Epic Epic <laughs> อันนี้เราอยู่เกม Ultimate Epic Battle Simulator กันนะฮะ แล้วก็อยู่กับผมนะครับ Ringingz นะฮะ แล้วก็วันนี้นะฮะ เราจะจำลองสถานการณ์เป็นซอมบี้ vs vs ยู เอส Soldier กันนะครับผมอ่าก็มีหลายท่านนะที่อยากเห็นซอมบี้ vs ยู เอส Soldier นะฮะ อ่าโอเค แต่ทีเนี้ยผมจะเอาเป็นสถานการณ์ที่ผมคิดขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวของของท่านผู้ชมที่ request มาเนี่ย เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค เพราะว่าที่ผมผมคัดคอมเมนต์ไว้เยอะเลยนะ แต่ขี้เกียจเอาไป <laughs> ตัดต่อนะ เดี๋ยวก่อนก่อน ก่อนยังยังขี้เกียจทำอยู่ อ่ะ มา ตอนนี้นะฮะ สถานการณ์ก็คือผม spawn unit ไว้เรียบร้อยฮะ เอ่อ ยู เอส Soldier เนี่ย ผมเอ่อตั้งเลือดให้ประมาณที่ เอ่อ ที่แรกมันมีประมาณ สองร้อย ผมตั้งเป็น ห้าร้อย ฮะ แล้วก็โจมตีระยะไกลค่าเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตามนั้นฮะ แต่ damage ผมปรับไปประมาณ ห้าร้อย ได้นะฮะ อ่า ถือว่ายิงแรงไหม ยิงแรงฮะ แต่ถ้าซอมบี้เยอะเออเยอะเยอะเนี่ย มันจะทำให้การยิงแรงเนี่ยอาจจะไม่เป็นผลก็ได้ เพราะว่าซอมบี้มันกรูมาเยอะเกินนะฮะ โอเค ซอมบี้นี่มี สองหมื่น นะครับผม อ่า โอเคครับ สถานการณ์นี้เราอย่ารอช้าผมมาเริ่มกันเลยดีกว่า ไป เนี่ย เอ่อรอบนี้ครับผมเป็น ยู เอส Soldier ฝ่ายตั้งรับนะฮะ แล้วก็ฝ่ายซอมบี้ฝ่ายบุกมานะครับผมแหม โอเค จริงๆหลายท่าน เคยบอกผมไว้นะอยากเห็น ยู เอส Soldier โดนล้อมแล้วก็โดยฝูงซอมบี้อะไรอย่างงี้นะฮะ ทีนี้ผมเอา ยู เอส Soldier แบบโหดๆมาเลยฮะ ถ้าเอา ยู เอส Soldier แบบค่าปกติมันมาเนี่ย ผมว่ามันไม่น่าจะสู้ได้นะ ก็เลยไม่เอามาดีกว่านะครับ โอเค สถานการณ์ในตอนนี้ ยู เอส Soldier เราพร้อมแล้วนะครับผม ในเมื่อพร้อมแล้วนะฮะ กด K เพื่อลุยครับ เอาเลยครับ ตอนนี้ ยู เอส Soldier ยิงใส่นะครับ อ่ะ อ่า โอเค มาครับ ตอนนี้หันยิงซ้ายยิงขวา หันยิงซ้ายยิงขวาดูสถานการณ์รอบๆก่อนนะฮะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะเนี่ย โอเค อ่า ตอนนี้ซอมบี้นี้วิ่งเข้ามาแบบไม่คิดชีวิตเลยนะฮะ อยากกินสมองของ ยู เอส Soldier จัดนะฮะ แต่ฝ่าย ยู เอส Soldier เองฮะ ด้วยกำลังพลที่มีแค่สิบคนนะฮะ เรียกได้ว่าพี่แกนี่ยิงแบบไม่หยุดยั้งเลยนะฮะ ที่ที่ผมต้องใส่เลือด ยู เอส Soldier ไปเยอะๆเนี่ย เพราะว่า เอ่อ เมื่อเจอระยะประชิดแล้วเนี่ยฮะ ยู เอส Soldier อาจเสียเปรียบได้ ผมก็เลยใส่เลือดไปเยอะหน่อยนะครับผม โอเค แต่ตอนนี้เนี่ย ยู เอส Soldier บอกว่าเจองานหยาบแล้วฮะ เจองานหยาบแล้วนะครับ ตอนนี้ฝูงซอมบี้เริ่มกรูเข้ามาแบบว่า จะปิดล้อม ยู เอส Soldier เลยก็ว่าได้นะครับ ยู เอส Soldier บอกว่าอยู่บนเอ่อหลังเนินนิดหน่อยนะฮะ หลังเนินนี้ไม่รู้ว่าจะช่วยชีวิตของ ยู เอส Soldier ได้หรือเปล่านะครับผม อ่า ซอมบี้เริ่มมาครับ เริ่มไหลมาเทมาครับ เริ่มไหลมาเทมาครับผม ออกมาเป็นน้ำแล้วนะฮะ ตอนนี้ข้างหน้าเริ่มมาครับ ข้างหน้าเริ่มมาครับ เดี๋ยวดูจากมุมนี้นะฮะ โอเคครับ ยู เอส Soldier เริ่มโดนล้อมแล้วนะครับผมในตอนนี้ อ่า ใครจะไปรู้ฮะว่า ยู เอส Soldier อาจจะพ่ายแพ้ก็ได้นะฮะแต่พอมาใกล้ๆแล้วนะฮะจะเห็นว่าซอมบี้นี่โดน ยู เอส Soldier ยิงเนี่ยตายได้ง่ายมากเลยนะฮะอ่าแต่จำนวนเนี่ยไม่สามารถทำอะไรเอ่อ ยู เอส Soldier ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวดูสกอร์ในตอนนี้ก่อนนะฮะสกอร์ในตอนนี้ครับผมเอ่อฝ่ายซอมบี้นี่มีอยู่แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะฮะแต่ฝ่าย ยู เอส Soldier นี่มีสิบคนยังไม่ลดเลยนะฮะเอ่อตอนนี้เข้ามาใกล้กันเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยู เอส Soldier ยังไม่มีใครตายนะฮะโอเคแต่ฝ่ายซอมบี้นี่มีคนตายไปแล้วนะครับผมอ่ะโอเคเรามาดูสถานการณ์ตอนนี้กันนะฮะอ่าตอนนี้ครับผมซอมบี้นี่วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาแต่รู้สึกว่า ยู เอส Soldier จะมีคนตายไปแล้วหนึ่งคนนะฮะโอเคเรียกว่าตบดินตบดินตบดินเลยนะฮะอ่าตอนนี้ไปสองนะฮะไปสองแล้วนะครับแต่ฝ่ายซอมบี้เองก็ลดลงเหลืออ่าหนึ่งหมื่นหกพันแล้วนะฮะแต่ฝ่าย ยู เอส Soldier เหลือเจ็ดคนเหลือหกคนนะฮะเหลือห้าคนแล้วนะครับเหลือสี่คนแล้วนะครับผมในตอนนี้อ่าเหลือสามคนแล้วนะฮะเอาเลยครับเอาเลยครับเหลือหนึ่งคนสุดท้ายนะฮะอ่าโอเคครับผมในรอบนี้ครับผม ยู เอส Soldier ฝ่ายพ่ายพังไปนะฮะแต่สกอร์การ kill ของ ยู เอส Soldier นี่อยู่ที่ สี่พัน เลยนะครับผมโอเค นะครับ เดี๋ยวต่อมาฮะก็จะเพิ่ม ยู เอส Soldier เป็นประมาณสักเอ่อยี่สิบดีกว่าไอ้ยี่สิบผมว่ามันยังน้อยไปนะฮะเอาเป็นประมาณสักห้าสิบไปเลยอ่าโอเคครับอ่ะห้าสิบคนนะครับลุย จำนวนซอมบี้เท่าเดิมนะฮะ เรามาดูกันว่า ยู เอส ยู เอส Soldier ในรอบนี้ห้าสิบคนนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าเนี่ยฮะแต่ขนาดเอ่อแค่สิบคนยังยิงซอมบี้แบบว่าแตกพ่ายแบบโอ้ยเป็นแถบเลยนะแต่ซอมบี้นี่เยอะจัดจริงๆนะฮะเมื่อกี้เลยทำให้ ยู เอส Soldier นี่ เครียดเลยนะครับ โอเค อ่ะดูหน้าพี่บี้ก่อนนะครับพี่บี้ พี่บี้พี่บี้พี่บี้ทำหน้าแบบเวอร์ๆหน่อยสิ yeah come on baby ดูขอดูหน้าใกล้ๆโอ้ เดี๋ยวมันไม่ไม่ได้ดั่งใจ นี่ก็ได้ โอเคลุยฮะพี่บี้มาแล้วพี่บี้พี่บี้เดินสิพี่บี้ โอ้ยพี่บี้โดนตีแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้ เอาเลยครับ ยู เอส Soldier ห้าสิบคนนะฮะยิงใส่ใส่ซอมบี้นะฮะตอนนี้ซอมบี้นี่ลดไป หนึ่งพัน แล้วนะฮะโอ้โหด้วยปืนทอมสันอันโหดร้ายนะครับผม ซอมบี้นี่ โอ้โหยังไม่ทันอะไรเลยฮะซอมบี้ลดไปถึง สามพัน แล้วนะครับผมเทียบกับตอนเมื่อกี้นี่ซอมบี้นี่ตายเยอะกว่าเร็วมากเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ตอนนี้ ยู เอส Soldier นี่เรียกได้ว่าคิวกันแบบสกอร์นี่เป็นน้ำเลยนะฮะไหลแบบไหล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 ขึ้นมาเรื่อยไหลขึ้นมาเรื่อยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเวลาซอมบี้เข้ามาใกล้แล้วสถานการณ์จะเป็นไงฮะแต่ดูจากรูปการแล้วเนี่ย ยู เอส Soldier น่าจะชนะนะฮะโอเคเพราะว่าซอมบี้ตอนนี้เหลืออยู่แค่ หนึ่งหมื่น แล้วนะฮะแต่ สองหมื่น นะครับผมโอเคตอนนี้ซอมบี้นี่ไม่คิดว่าจะเข้ามาติดตัวของ ยู เอส Soldier ได้นะฮะตอนนี้ซอมบี้เหลืออยู่ เก้าพัน ตัวแล้วนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าอ่าการเดินการเดินมาของซอมบี้เนี่ย รอบเมื่อกี้กับรอบนี้เนี่ยแตกต่างกันมากเลยนะฮะตอนนี้ซอมบี้เหลือประมาณ เจ็ดพัน แล้วนะครับผมโอเค สกอร์นี่ล่วงลงมาเรื่อยล่วงลงมาเรื่อยนะฮะตอนนี้แต่ซอมบี้เริ่มเข้าใกล้ ยู เอส Soldier มาเรื่อยๆนะฮะแต่ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้อยู่ดีนะครับผมเพราะว่าพอเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ยู เอส Soldier ยิงยิงกำลาบแบบพลายหมดเลยนะครับผมโอเคดูในตอนนี้ก่อนนะครับ เอาละฮะตอนนี้กำลังพลซอมบี้นี่ส่วนใหญ่ตายจากแนวหลังหมดแล้วนะครับผมนะ โอเคโอเคตายหมดตายหมดจะเห็นว่าถ้าดูจากมุมสูงอีกหน่อยเนี่ยจะเห็นว่าจะเป็นเหมือน Iron Cross นะฮะหรือว่ากางเขนเหล็กของเยอรมันนั่นเองนะฮะเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> เกี่ยวอะไรวะ อ่ะตอนนี้ครับตัวเลขก็คือซอมบี้ตายหมดเร็วมากเลยนะฮะอ่าโอเคหมดแล้วนะครับผมอ่าฟึบฟึบฟึบเรียบร้อยครับผมรอบนี้นะฮะซอมบี้เป็นฝ่ายชนะไปครับโอเคเดี๋ยวรอบนี้รอบต่อมาจะเป็นรอบสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะครับผม โอเคครับจำนวนซอมบี้ครับ จะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นเลยนะฮะ อ่าหนึ่งหมื่นแล้วนะฮะ โอเคเพิ่มไปเลยครับ เอาละครับตอนนี้จำนวน ยู เอส Soldier ห้าสิบ คนเท่าเดิมนะฮะโอเคลุยมาดูกันว่าครับศึกศึกสุดท้าย ศึกสุดท้ายในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเนี่ย โอเค เตรียมตัวดู ยู เอส Soldier ได้เลยนะครับผมผมไม่รู้เหมือนกันนะใครจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะส่วนตัวนี้ไม่รู้จริงๆนะฮะแต่ส่วนตัวผมเชียร์ ยู เอส Soldier ให้ชนะนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ unit กำลัง spawn มาแล้ว อ่ะ โอเค ยู เอส Soldier วี เอส Zombie you gonna me boy ลุย เอาเลยครับตอนนี้ ยู เอส Soldier ยิงใส่ฝูงซอมบี้แบบหนักหน่วงมากนะฮะตอนนี้ ยู เอส Soldier เองก็บอกว่าโอ้โหรอบนี้มันเยอะกว่ารอบที่แล้วมากนะฮะแต่ด้วยปืนกลทอมสันและระยะยิงที่ถึงเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเนี่ยทำให้ ยู เอส Soldier เนี่ยได้เปรียบมากเลยนะครับผมแต่ซอมบี้บอกว่าเนื่องด้วยจำนวนเรามีเยอะกว่านะฮะไม่สมดุลสักทีนะครับผมทำให้เรานี่ได้เปรียบ ยู เอส Soldier มันอย่างมากนะครับ โอเคเดี๋ยวดูในตอนนี้ก่อนนะฮะ ยู เอส Soldier จะจะบ่นยังไงฮะเดี๋ยวดูเข้าไปใกล้ๆก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โหเรียกได้ว่ายิงกันคนละไม้คนละมือเลยนะฮะตอนนี้สถานการณ์คือซอมบี้กำลังวิ่งล้อมวิ่งล้อมใหญ่เลยนะฮะแต่ยังไม่สามารถเข้าล้อมได้นะครับเพราะว่า ยู เอส Soldier นี่เรียกได้ว่าสกอร์การ kill นี่ถึงว่า สี่พัน แล้วนะฮะจากเอ่อสกอร์ของ เอ่อ unit ของฝ่ายซอมบี้เนี่ยมีอยู่ สี่หมื่น ใช่ไหมตอนนี้เหลืออยู่ สามหมื่นสี่พัน แล้วนะฮะโอเคตอนนี้ก็ครบ หนึ่งหมื่น แล้วนะครับผมฝ่าย ยู เอส Soldier นี่เรียกได้ว่าไม่มีใครตายเลยนะครับเพราะว่ายังไม่มีใครวิ่งถึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะดูจากมุมสูงจากกล้องโดรนเราตอนนี้ก่อนนะครับอ่ะตอนนี้นะฮะ ยู เอส Soldier นี่เรียกได้ว่ายิงยิงใส่ด้านอ่าด้านซ้ายนี่มาก่อนเลยนะฮะหลักๆลงมาก็จะเป็นด้านทิศเหนือนะฮะผมโอเคต่อมานะฮะจะลงมาทางด้านใต้หรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจนะครับแต่ ยู เอส Soldier จะยิงจากด้านซ้ายก่อนนะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่า ยู เอส Soldier เนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังพลซอมบี้เข้ามาใกล้มากแล้วนะครับผมอ่ะ โอเคครับแต่ใครจะไปรู้นะครับผมเมื่อเข้าใกล้ทีไรนะฮะย่อมมีการตายเกิดขึ้นนะฮะโอเคครับผมเนี่ยในที่นี้เนี่ยขอจำเล่นเป็น ยู เอส Soldier สักหนึ่งดอกนะครับผมโอเค อ่า โอเคเป็นไงเป็นไงเป็นไงกดกดเมาส์ค้างเลยครับกดเมาส์ค้างเลยนะฮะตอนนี้ตอนนี้จำนวนซอมบี้นี่เหลืออยู่ที่ สองหมื่น แล้วนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าตัวเลขนี่ลดลงเรื่อยๆหวบหาบหวบหาบมากหวบหาบหวบหาบอะไรเช่นนี้นะครับหวบหาบอะไรเช่นนี้โอเครู้เลยครับว่าทำไมมันโหดนะฮะอ่าตอนนี้นี่ kill ไป หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะฮะแต่ ยู เอส Soldier นี่ยังไม่มีใครตายเลยนะฮะสถานการณ์ตอนนี้เอาละครับบาเจ้าช่วยแล้วนะฮะตัวเลขเหมือนจะลดลงนะฮะแต่จริงๆก็ไม่ใช่นะครับผมโอเคโอเคให้มันมาให้มันมาซอมบี้ให้มันมาให้มันมาเรื่อยๆให้มันมาเรื่อยๆเลยโอเคครับพอเล่นพอสะใจแล้วเราขอดูในมุมนี้บ้างนะครับผมอ่าตอนนี้ซอมบี้ไหลมาไหลมาไหลมาแต่ไม่สามารถทำลาย ยู เอส Soldier ได้เลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าสู่ ยู เอส Soldier นี่สู้สุดใจจริงๆนะฮะ for the freedom เลยนะครับผมเนี่ย โอเคตอนนี้ Iron Cross เริ่มเห็นชัดแล้วนะฮะเดี๋ยวดูสกอร์ก่อนนะครับว่ามี ยู เอส Soldier ตายหรือยังยังไม่ตายนะฮะแต่ ยู เอส Soldier ตอนนี้ kill ไปถึง สองหมื่น คนแล้ว สองหมื่น ตัวซอมบี้แล้วนะครับผมเอ่อตอนนี้เรียกว่าซอมบี้นี่เหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน ของซอมบี้นี่ไม่สามารถเอ่อทำให้ ยู เอส Soldier นี่สะทกสะท้านได้เลยนะครับผมโอเคจะเห็นว่าค่า frame rate ผมนี่แม่งตกฮวบ <laughs> โอเคตอนนี้นี่ฮะเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆก่อนนะครับผมตอนนี้เริ่มเกิดเป็นศพซอมบี้นี่กองเป็นพะเนินนะฮะแต่จะเห็นว่าซอมบี้นี่เริ่มมาเข้ามาเข้ามากลูเข้ามาแบบเรื่อยๆนะฮะไม่คิดชีวิตจริงๆฮะในช็อตนี้ในตอนนี้นะฮะซอมบี้บอกว่าโอ้โห ยู เอส Soldier ขอปืนหนึ่งกระบอกได้ไหมขอหนึ่งกระบอกทีนึงนี่จะกินให้หมดเลยนะฮะเอาหนึ่งกระบอกเนี่ยไปยิงทีเดียวนี่อาจจะหมดกองทัพเลยก็ได้ว่าได้นะฮะโอเคแต่ตอนนี้เดี๋ยวดูสกอร์ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งตอนนี้สกอร์อยู่ที่อ่าซอมบี้นี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วนะครับผม ยู เอส Soldier อยู่ที่ สองหมื่น นะฮะสกอร์การ kill นะครับผม สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะโอเค อ่าดูจากรูปการแล้ว ยู เอส Soldier น่าจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะแต่ซอมบี้เองก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับไม่ว่าในแต่ละด้านในแต่ละด้านรู้สึกว่าอ่าอย่างที่บอกไปฮะเมื่อกี้เรามองจากมุมนี้ใช่ไหมด้านซ้ายจะเป็นด้านแรกที่ต้องหมดก่อนนะครับผมไม่รู้ทำไมนะฮะแต่หมดไปแล้วนะครับผมอ่า โอเค หมดนี่ครับหมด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 แล้ว โอ้โหเรียกได้ว่า ยู เอส Soldier นี่ แหม ยิงกันเป็นน้ำเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ากองศพของซอมบี้นี่กองเป็นพเนินเลยนะฮะจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นเนินอยู่แล้วใช่ไหมพอซอมบี้มากองปุ๊บมันเป็นเนินหนักเลยครับทีนี้เอาละครับตอนนี้ซอมบี้บอกว่าโอ้โห นี่เราหิวสมองมนุษย์ขนาดนี้เลยหรือเปล่านะฮะยิ่งกินสมองมนุษย์จะกลายเป็นซอมบี้ที่รักนะฮะเออไม่ใช่แล้วนะฮะนั่นมันหนังนะฮะโอเคตอนนี้เอ่อซอมบี้นี่เหลืออยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย นะครับผมโอเค ห้าพันหกร้อย ห้าพันห้าร้อย นะฮะ ยู เอส Soldier นี่โอ้โหห้าสิบคนเป๊ะๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีตัวไหนนี่เลือดลดเลยนะฮะโอเคแต่ตอนนี้นะฮะเฝ่าย ยู เอส Soldier นี่บอกได้เลยว่าคิวไปถึงหนึ่ง สามพันเอ้ย สามหมื่นห้าพัน แล้วเนี่ยฮะตอนนี้ซอมบี้ฝูงซอมบี้เหลืออยู่ที่ สามพันแปดร้อย ตัวสุดท้ายนะครับผมโอเคสถานการณ์ตอนนี้คือซอมบี้เป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับผมเพราะว่าไม่สามารถเข้าหา ยู เอส Soldier ได้แบบว่าทันท่วงทีเลยนะฮะพอเข้าหานี่เกิดเป็นกำแพงซอมบี้เลยนะครับผม โอเคครับจะเห็นว่าตรงนี้เป็นเนินสูงมากนะครับเพราะว่าซอมบี้นี่ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาหาความตายเรื่อยๆนะครับผมนะครับพอเห็นมาปุ๊บครับตายพอเห็นมาปุ๊บตายพอเห็นมาปุ๊บตายอย่างนี้เลยนะครับผมมา โอเคเรียกได้ว่า ยู เอส Soldier นี่ทำผลงานได้ดีมากครับผมในช็อตนี้เนี่ยน่าจะเหลืออยู่ฝ่ายเดียวนะฮะในฝ่ายเดียวก็คือฝ่ายนี้นะฮะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วฮะแสงตะวันเริ่มจะ แหมตกจากขอบฟ้าแล้วนะครับผมโอเคพูดได้เต็มปากเลยว่า ยู เอส Soldier นี่ชนะในเกมนี้อย่างง่ายๆเลยนะครับผมโอเคครับผมอ่าดูฉากนี้ก่อนนะครับฉากนี้ว่าไงครับซอมบี้ซอมบี้บอกว่าโอ้โหนี่เราวิ่งเข้าไปนี่เลือดสาดกันเต็มแต่เราไม่ได้อะไรเลยนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวศึกแน่เอาใหม่ได้ซอมบี้ขอบอกว่าศึกนี้ไม่เป็นไรฮะเรียกได้ว่ากำลังพล recon ในตอนนี้นะฮะของฝ่าย ยู เอส Soldier นี่ เรียกได้เลยว่าเอาชนะได้ทุกกองทัพจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสปงสปาตรงสปาตาโลมงโรมันคาตาเพามีเดียมเวิร์ชาร์กเอ้ยไม่เอาชาร์กไม่เอาชาร์กเอาเป็น Golden Knight หรือว่าอัศวิน Heavy Knight นี่ ยู เอส Soldier ในตอนนี้เอาชนะได้หมดเลยนะฮะโอเค อ่าตอนนี้จะเห็นว่ากำแพงเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมจะเหมือนที่กำแพงเทอร์โมพิลีหรือเปล่านะครับอ่าแค่ตอนนี้ครับดูดิดูช็อตนี้นะฮะกำแพงซอมบี้ด้านนี้นี่จะเยอะกว่าเป็นพิเศษเลยนะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะแต่รู้สึกว่ามันเยอะแปลกๆนะครับผมอ่าตอนนี้ซอมบี้นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหาความตายนะครับแต่ตอนนี้ขอไปเล่นเป็น ยู เอส Soldier สักหน่อยนึงนะครับแล้วก็พาคนไปออกมาลุยหน่อยนะครับโอเค โอ้โห มันลุยหมดเลยนี่แม่คุณผู้ชมตอนนี้อ่าตัวเลขนี้ไม่มีใครลดเลยนะฮะโอเคออกมาออกมาครับออกมาอ่าตอนนี้ ยู เอส Soldier เริ่มวิ่งใส่แล้วครับเริ่มวิ่งใส่แล้วครับเริ่มวิ่งมาเองเลยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าแนวแตกเลยครับมีคนตายไปแล้วนะครับเพราะว่าแนวแหกเมื่อกี้นะครับเลยมี ยู เอส Soldier บางคนเสียชีวิตไปนะส่วนตัวที่อยู่ในแนวนี้ยังไม่ตายเลยนะครับเพราะว่ายังไม่มีใคร ออกจากออกจากวงไงเพราะว่าอยู่ในวงนี้จะรอดชีวิตนะฮะแล้วเมื่อกี้ผมกดอย่างนี้เพื่ออะไร <laughs> อ่ะในตอนนี้นะฮะ ยู เอส Soldier อยู่เหลืออยู่ที่สามสิบหกคนแล้วนะครับผมแต่ฝ่ายซอมบี้เองเนี่ยเหลืออยู่ที่สี่ร้อยกว่าคนแล้วนะครับสี่ร้อยกว่าตัวนะครับผมโอเคครับในรอบนี้ครับเรามาดูกันครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะอ่าเดี๋ยวขอกด P ใช่ไหมกด P เอากด P เดี๋ยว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  อ่า นี่ครับปั๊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 บ โอ้เย่ โอ้เย่โอ้เย่ อ้าวมันนิ่งเลยทีนี้โอเคไม่เป็นไร อ่ะดูครับในตอนนี้อ่ากดวิบวิบ อ่ายิงกันเป็นน้ำเหลืองๆเลยนะครับ โอ้โหยิงสาดใส่ซอมบี้กันใหญ่ยิงสาดใส่ซอมบี้ใหญ่อ้าวเอาต่อต่อต่อวืบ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  โอเค เอาละครับ ไม่เหลืออยู่แค่ห้าสิบตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมในตอนนี้ หมดแน่ๆหมดแน่ๆโอเค รอบนี้ก็เป็นฝ่าย ยู เอส Soldier เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ดูจากรูปการแล้วนี่โอ้โหพระเจ้าช่วยนะฮะ เต็มเลยนะครับผมฝ่ายซอมบี้เป็นฝ่ายตายนะครับแล้วก็ โหนี่ศพซอมบี้ทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม ดูดิ มันกองกันเป็นพะเนินเลยวะ โอเคครับผมในศึกนี้ครับผมฝ่าย ยู เอส Soldier ฝ่ายชนะไปนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม